น้องอชิ อชิรวัตติ์ ลูกชายฟลุ๊ค เกริกพล ฉายแววซุปตาร์ยิ่งโตยิ่งหล่อเรียกได้ว่าเปิดตัวได้ไม่นานก็เป็นที่จับตามองสำหรับน้องอชิ อชิรวัตติ์ หรือว่าน้องอชิลูกชายสุดฮอตของพ่อฟลุ๊ค เกริกพล และแม่โบ ชญาดา นับตั้งแต่เจ้าตัวได้พาเพื่อนสาวคนสวยมาแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่ได้รู้จัก แถมมักจะมีภาพถ่ายร่วมเฟรมกันในโมเมนต์พิเศษออกมาให้ได้เห็น ผ่านโลกโซเชียลอยู่บ่อยๆเลยละค่ะล่าสุดก็ได้เจอกับทางด้านพ่อฟลุ๊ค เกริกพล ซึ่งก็ได้ให้สัมภาษณ์อัปเดตความรู้สึกเกี่ยวกับกระแสข่าวสุดฮอตของลูกชาย ซึ่งพ่อฟลุ๊คเนี่ยก็ได้บอกว่าก็ปกตินะครับ ผมคิดว่าก็ดีแล้วเหมาะสมกับอายุ ในฐานะที่ผมเป็นพ่อ ผมก็รู้สึกสบายใจมากกว่าไม่สบายใจนะ สบายใจที่เรารู้ว่าเป็นใครอะไรยังไง เราได้เจอ ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่โอเค แต่ถ้าถามว่าอชิพามาเปิดตัวในฐานะอะไรก็เพื่อนครับ อชิบอกว่าเป็นเพื่อนกันนั่นเองละค่ะ